ท่านข่าววันนี้ตรวจหวยตรวจหวยหาหน่อยประจําเงวดวันที่17พฤษภาคม2563ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ Bobby Channel มี2ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ชาแนลยูทูบบ๊อบบี้ชาแนลแฟนเพจครับทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนขับ FC ทุกท่าน